ทำเอา7สาว 4EVE ครับมายโจริญ ตาออม แฮนน่า ฝ้ายพั้นช์ แล้วก็อ๊ะอายปลื้มสุดๆ หลังจากกระแสดีนะฮะจนขึ้นแท่นเกิร์ลกรุ๊ปที่ฮอตสุดๆของไทย งานนี้มีโอกาสได้เจอสาวๆ 4EVE ครับที่มาพร้อมลุคใหม่สวยปัง ได้เผยนะว่าขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การซัพพอร์ตเป็นอย่างดี รู้สึกเกินความคาดหมายมากๆ ส่วนที่เปลี่ยนลุคใหม่เพราะว่าใกล้จะคัมแบ็กหรือเปล่านั้นอยากให้รอติดตามครับ
ค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ คนที่เป็น for I แล้วก็พี่ๆคนอื่นที่แบบว่าอาจจะไม่ได้รู้จักเราด้วยก็ฝากเนื้อฝากตัวฝาก 4EVE ด้วยนะคะ พวกเรามี 7 คนนะคะ เย้
อย่างจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาอีกนานแค่ไหน
ก็
เปลี่ยนลุคแล้วดูแบบแซ่บแล้ว
เราเตรียมงานอยู่เรื่อยๆ อยากรู้ว่าออกเมื่อไหร่ต้องติดตาม 4EVE Official
Official ค่ะ
ตอนนี้เหมือนเป็นเจ้าแม่ TikTok ไปแล้ว เพราะว่าถ่ายขึ้นมาก็มีแต่คนไปหมด มีเมนแต่ละคนหมดความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ เห็นใน TikTok ก็มีแบบหลาย ๆ คลิปเวลาไปตามงานบ้าง หรือว่าเวลา comeback มาบ้างเขาก็จะแบบเอาคลิปหน้าพวกเรา หรือว่าคลิปตลก ๆ พวกเราเอามาตัดต่อเป็นคอนเทนต์ใดๆใน TikTok แล้วก็แบบเห็นมีบางคลิป 4 ล้านวิว 3 ล้านวิวค่ะ ก็ดีใจมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพวกเรานี่มันก็ เก่งว่ะมันเท่ว่ะเฮ้ย
เจ้าแม่มีม
เราเยอะขนาดนี้
มีม
ตายละ
ที่จะพูดคือ เราเล่นสงกรานต์แบบ 5 วันติดแล้วคือมันก็จะมีแฟนคลับบางกลุ่มที่ตามเราไปทุกวันทุกงานก็เลยรู้สึก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ